คลิปนี้ผมจะมาอัปเกรดภาพจาก Dji osmo pocket 3 เนี่ยให้ดู cinematic มากขึ้นด้วยเซตฟิลเตอร์จาก K&F ครับ ขอบคุณ K&F ด้วยนะครับที่สนับสนุนคลิปนี้ซึ่งเขาได้ส่งตัวเซตฟิลเตอร์มาให้ผมได้ลองใช้ คือก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเนี่ยใช้ของ K&F มาก่อนอยู่แล้วนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์ที่ใช้กับกล้องที่ถ่ายอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ของ K&F filter Black Mist ก็ของ K&F ที่ผมใช้อยู่นะครับ และอันนี้ก็เป็น เอ็น ดี Filter ของ K&F ที่ผมซื้อมาใช้เองก่อนหน้านี้นะ อันนี้เขาไม่ได้ส่งมา ผมกล้าพูดเลยนะว่าผมใช้ฟิลเตอร์ของ K&F ทั้งหมดเลย เป็นฟิลเตอร์ที่ราคาดีแล้วก็ให้คุณภาพที่โอเคเลยนะครับ ไอ้ที่ผมซื้อมาใช้เนี่ยก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน วันนี้ผมจะมาโฟกัสอยู่ที่ฟิลเตอร์เซตนี้ครับ ให้มาทั้งหมด สาม ฟิลเตอร์ด้วยกัน นั่นก็คือ ซี พี แอล Filter Black Mist หนึ่งทับสี่ แล้วก็ เอ็น ดี เบอร์ สองถึงสามสิบสอง ครับ และเขาจะแถมผ้าไมโครไฟเบอร์กับฟิล์มกันรอยของ Osmo Pocket 3 มาด้วยนะครับ ก็โอเคเลยได้ใช้แน่นอน วิธีติดตั้งง่ายมาก แค่เอาไปแปะที่หน้าเลนส์แค่นั้นเลย คือหน้าเลนส์ Osmo Pocket สาม เนี่ยมันมีแม่เหล็กอยู่แล้วนะ แล้วฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยก็เป็นระบบแม่เหล็กเหมือนกัน มันก็สามารถเอามาแปะ ปุ๊บ แล้วก็เสร็จแล้วพร้อมใช้งานนะ เวลาจะถอดอาจจะต้องระวังนิดหน่อยจับดีๆนะ เพราะว่ามันเล็กแล้วก็บางมาก คือฟิลเตอร์ของเขาเนี่ยมันบางจริงๆนะ เวลาพับเก็บเนี่ยมันไม่ติดอะไรเลยอะคือถ้าใครขี้เกียจถอดเนี่ยก็คาไว้อย่างนี้แหละทำได้นะ ซึ่งฟิลเตอร์ในเซตที่เขาให้มาเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเซตที่ลงตัวนะ เอ็น ดี filter ความเข้มที่ให้มาคือ สองถึงสามสิบสอง ซึ่งเบอร์ สองถึงสามสิบสอง เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เบอร์ที่แรงที่สุด แต่ว่าผมก็บอกเลยว่ามันเป็นเบอร์ที่ผมหยิบมาใช้เป็นประจำนะ อย่างที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเบอร์ สองถึงสามสิบสอง และก็เบอร์ สามสิบสอง ถึง ห้าร้อยสิบสอง คือผมอยากจะบอกว่าเบอร์ สามสิบสอง ถึง ห้าร้อยสิบสอง เนี่ยผมหยิบมาใช้น้อยมาก คือมันจะต้องเป็นแสงที่แรงมากจริงๆนะ มันถึงจะต้องใช้เบอร์ที่เข้มขนาดนี้ ในเซตนี้เนี่ยก็ดีเลยที่เขาให้เบอร์ สอง ถึง สามสิบสอง มา ข้อดีของตัว เอ็น ดี filter ก็คือมันทำให้เราเนี่ยลดแสงแล้วก็ควบคุม speed shutter ได้ แล้วทำไมถึงต้องมาควบคุมมันด้วยล่ะ speed shutter เนี่ยคำตอบคือสำหรับบางคนเนี่ยเขาอยากจะให้คลิปมี motion blur ครับ การที่คลิปมี motion blur เนี่ยมันทำให้การเคลื่อนไหวดู smooth ดูเป็นธรรมชาติใกล้เคียงกับสายตาที่เรามองเห็น ยกตัวอย่างผมที่ถ่ายอยู่ที่ ยี่สิบห้า frame per sec เนี่ยผมก็จะตั้ง speed shutter อยู่ที่ หนึ่งต่อ ห้าสิบ ก็คือตั้งให้เป็น สอง เท่าของ frame rate เราก็จะได้ motion blur ที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ เอ็น ดี filter เนี่ยภาพมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ก็คือ เวลาที่แสงเยอะๆแล้วเนี่ยกล้องมันก็จะเร่ง shutter speed ขึ้นไปสูงๆมันก็เลยทำให้ไม่มี motion blur เกิดขึ้น มันแบบแข็งๆ ทื่อๆ อย่างนี้เลย และตอนนี้ผมก็ได้ใส่ตัว เอ็น ดี filter เข้าไปที่ Dji Osmo Pocket สาม แล้วเรียบร้อยนะครับ ภาพก็จะมี motion blur เกิดขึ้นนะครับ ผมถ่ายคลิปที่ ยี่สิบห้า frame per sec ผมก็เลยตั้ง shutter speed ไปที่ หนึ่งต่อ ห้าสิบ แล้ว ไอ เอส โอ เนี่ยผมใช้ต่ำสุดเลยอยู่ที่ ห้าสิบ ซึ่งตอนนี้แดดกำลังแรงเลย ซึ่งการที่ผมตั้งค่าแบบเมื่อกี้ไปเนี่ยมันทำให้ภาพจะดูสว่างมากๆเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ใส่ เอ็น ดี filter เนี่ย ภาพมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวผมลองถอดออกดูฮะ นี่มันจะสว่างมากเลย ถ้าเกิดว่าเราตั้ง shutter speed หนึ่งต่อ ห้าสิบ ในตอนที่มันแดดจ้าๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องเอาตัว เอ็น ดี filter มาติดเข้าไป เห็นไหมได้ motion blur นุ่มๆ แบบนี้ smooth นะครับ เวลาที่เคลื่อนไหวฉากต่อยตีไวๆเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มอารมณ์ให้ภาพได้นะครับ เห็นไหม ผมเคลื่อนไหวไปมาเนี่ยมันก็ เวลาผมแกว่งแขนอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ เห็นไหม เออ นี่แหละคือประโยชน์ของ เอ็น ดี filter ก็คือทำให้เราควบคุม speed shutter ได้แม้ว่าเราจะถ่ายอยู่ในที่ที่มันแสงจ้าๆแบบนี้เนี่ยตัว เอ็น ดี filter มันก็ช่วยได้ครับ โอเคฟิลเตอร์อันต่อมาก็คือ ซี พี แอล filter นะ เอ็น ดี filter เหมือนแว่นกันแดดใช่ไหมครับ ส่วน ซี พี แอล เนี่ยมันจะเป็นตัวตัดแสงสะท้อน เคยไหมครับที่ไปถ่ายบริเวณผิวน้ำหรือว่าพื้นที่ที่มันเป็นกระจกเนี่ยมันก็มักจะมีแสงสะท้อนเข้ามาทำให้มันเห็นสีของสิ่งที่เราถ่ายเนี่ยไม่ชัดเจน ซึ่งถ้าเงาสะท้อนตรงนั้นมันมารบกวนสิ่งที่เราถ่ายอยู่แล้ว เราต้องการที่จะเอามันออกเนี่ยเราก็จะใช้ ซี พี แอล filter ตัวนี้แหละ เห็นไหมครับว่ามันมีวงแหวนในการหมุนอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการหมุนเพื่อหามุมตัดแสงสะท้อนนะครับ สังเกตดูนะว่าบนผิวน้ำเนี่ยมันจะสะท้อนกับท้องฟ้าใช่ไหมครับทำให้มันไม่ค่อยเห็นสีที่แท้จริงของน้ำนะครับ ผมจะตัดตรงเงาสะท้อนนี่แหละออก ผมก็จะหมุนตัว ซี พี แอล filter เนี่ยเพื่อหาจุดที่มันตัดแสงได้เยอะ ที่สุดนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันช่วยตัดไปได้เยอะเลยเมื่อเทียบกับตอนไม่ใส่นะครับสีของน้ำเนี่ยมันจะดูชัดขึ้นนะครับแสงสะท้อนเนี่ยจะน้อยลงตอนนี้ผมไม่ใส่นะผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรเลยนี่คือ ความสะท้อนของมันที่เกิดขึ้นอยากจะบอกว่าฟิลเตอร์นี้เนี่ยเป็นเคล็ดลับคนหน้ามันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันช่วยตัดความมันบนใบหน้าเนี่ยให้หายไปได้และถ้าเกิดว่าเราเอาไปถ่ายท้องฟ้าในฝั่งที่มันตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เนี่ยท้องฟ้ามันก็จะมีสีฟ้าที่มากขึ้นจากเดิมที่ฟ้าอยู่แล้วเนี่ยมันก็ฟ้าขึ้นไปอีกนะคือบางทีเราต้องมาดูมุมในการสะท้อนของมันด้วยนะครับว่าฟิลเตอร์นี้เนี่ยมันจะตัดแสงได้หรือเปล่านะครับและอันสุดท้ายก็คือ Black Mist Filter มันเป็นฟิลเตอร์ที่ช่วยทำให้ภาพละมุนขึ้นเหมือนกับอยู่ในความฝันอะซึ่งในเซตนี้เนี่ยเขาให้มาที่เบอร์หนึ่งทับสี่ซึ่งความเข้มของฟิลเตอร์นี้เนี่ยยิ่งเลขข้างหลังมากขึ้น ความเข้มของฟิลเตอร์ก็จะน้อยลงนะครับ อาจจะมีหนึ่งทับแปด หนึ่งทับสอง ส่วนหนึ่งทับหนึ่งเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้เขาให้เบอร์หนึ่งทับสี่มา ผมว่ามันเป็นเบอร์ที่ฟุ้งกำลังดีเลยนะครับ ตัวที่ผมซื้อมาใช้กับกล้อง mirrorless เนี่ยก็เป็นเบอร์หนึ่งทับสี่เหมือนกัน เบอร์นี้ก็จะเป็นที่นิยมมากๆเลยในการที่จะหยิบมาใช้ ฟิลเตอร์นี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ส่วนที่เป็นไฮไลท์เนี่ย มีความฟุ้งกระจายมากขึ้นนะครับทำให้ภาพเนี่ยมันดู smooth ดูนุ่ม ดูนวลนวลตา ถ้าเกิดว่าเราเอาไปถ่ายกลางคืน หรือว่าถ่ายที่มันมีแสงไฟต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ดวงไฟที่มีความนุ่ม ใครที่เป็นสาย beauty อยากได้ภาพที่มันละมุนชวนฝันเนี่ยลองหยิบ Black Mist Filter ไปแปะที่หน้าเลนส์ดูครับ แล้วก็จะได้ภาพแบบนี้เลยนะครับ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของเซตฟิลเตอร์จาก K N F ตัวนี้นะครับ ใครที่ใช้ Osmo Pocket 3 อยู่แล้วเบื่อภาพแบบเดิมๆ อยากเพิ่มสไตล์ภาพมากขึ้นเนี่ย ก็ลองหาฟิลเตอร์มาใส่ดูนะครับ ก็จะทำให้ภาพเนี่ยมีความเป็น cinematic มากขึ้น แล้วก็ตรงใจมากขึ้น แต่ถามว่ามันจำเป็นไหม ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันก็อาจจะไม่ได้จำเป็นก็ได้สำหรับคนที่อยากหยิบมาถ่ายแบบปุ๊บปั๊บไวๆ เพราะว่าเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะปั้นช็อตสัก ห้าถึงสิบ วิในการที่จะปรับฟิลเตอร์เปลี่ยนฟิลเตอร์นะครับ ขอบคุณ K N F ด้วยนะครับที่ส่งฟิลเตอร์มาให้ลองใช้นะครับ เป็นฟิลเตอร์ที่ใช้ดีมากๆเลย แล้วคลิปหน้าผมจะมาทำอะไรก็กดติดตามไว้แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ